เต็มบ่
95เต็มถังครับ
โอ้มันมาได้เนอะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะเดินทางไปที่ จังหวัดยโสธรครับ อำเภอเลิงนกทา ตำบลห้องแซง ไป บริจาค เงินเพื่อช่วยผู้ยากไร้ครับ เป็น ผู้ที่ไร้บ้านครับ เหมือนกับว่าอยู่แบบ ไม่ค่อยถูกสุขาลักษณะเท่าไหร่แบบ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนเลยเนาะก็เลยแบบ เวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อยู่แบบ เสื่อผืนหมอนใบเป็นกระต๊อบเล็กๆเงี้ยครับ เวลาฝนตกหนักๆมันก็แบบทุลักทุเลหน่อย มันก็สาด หลังคาก็รั่วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย มีกลุ่มมอเตอร์ไซค์ครับประจำจังหวัดยโสธรก็คือกลุ่ม ยโสธรมอเตอร์ไซเคิลครับหรือ Ymc ชื่อย่อ เขาก็ร่วมสมทบทุนกันเพื่อที่จะบริจาคเงิน เพื่อที่จะสร้าง ที่พักอาศัยที่เป็น หลักเป็นแหล่ง ที่ถูกสุขาลักษณะให้กับ ครอบครัวนี้ครับ ตอนนี้ก็อยู่ ระหว่างทางที่เราจะเดินทางไปฮะ มากันหลายคันครับวันนี้ แต่ว่าต่างคนต่างมาจาก คนละทิศละทางก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ บ้านของ คุณยายคนนี้เลยครับ ช่วงนี้ก็ ทำเวลาครับเดี๋ยวไปไม่ทันกลุ่มใหญ่ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานเลยครับผม
2 hours later.
วันนี้ กิจกรรม Ymc ครับ ยโสธรมอเตอร์ไซเคิล มาบริจาค ยังไงอะ สร้างบ้านให้กับคนที่ ไม่มีบ้านอยู่ ที่อำเภอเลิงนกทาอำเภอเลิงเปล่าวะที่นี่
เรื่อง นกทา
นี่ครับกิจกรรมมาช่วยคนยากไร้ครับ กิจกรรม Ymc รอบนี้ สร้างบ้านให้คุณยาย ทีมงานครับ นี่ครับคุณยายคนนี้ มากันทุก CC ครับ ไม่จำกัด CC ไม่จำกัดค่ายครับ บ้านใหม่ครับ อันนี้คือโครงบ้านใหม่ที่กำลังขึ้นนะ ก็ได้รับเงินสนับสนุนจาก ทีมงาน Ymc ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูบ้านเก่าคุณยายกันนะว่า บ้านเก่าแกสภาพเป็นยังไง นี่ครับ สภาพบ้านหลังเดิมของคุณยายครับ คือฝนตกช่วงนี้หน้าฝนก็เลยลำบาก เพราะหลังคารั่ว แล้วก็อยู่ระดับบ้านอยู่ต่ำกว่าพื้นถนน น้ำก็ไหลเจิ่งนองไปหมดครับ นี่ครับ ไม่ค่อยถูกสุขลักษณะเท่าไหร่ก็เลย มีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นครับ บ้านคุณยาย นี่ครับกับทีมงาน Ymc ครับ
เป็น57 57 57 55
กำลังระดมเงินสนับสนุนครับตอนนี้
ยอดโอน
วันนี้ทีมงานมากันประมาณ 40 ลำครับ อุ่นอาฝาคั่งกันเลยทีเดียวครับ มีช่างภาพประจำกลุ่ม ครับผม 40 ลำ กำลังจะถ่ายรูปกลุ่มครับ ถ่ายรูปกลุ่ม
1,755 บาท นะครับเพิ่นซื้อของพวกประตู หน้าต่างนะครับก็เป็นเงินยอดทั้งหมด นะครับ 14,549 เฉพาะซื้อของนะครับ ครับที่เป็นปูนทรายน้ำบาทที่นี่ยอดรวมทั้งหมดจะเป็น 20,304 บาท แต่ว่าเป็นเงินสดมื้อนี้5,755 บาทนะครับคุณยายรับ สาวบ่รับ รับได้ครับ ครับ
ขอบคุณมากทุกท่านครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ตัวไปแล้วจะไปใช้ตัวอีก
ถ่ายบ่ ถ่ายรูปไม่เหรอ
เอาเลยครับเอาเลยสะดวกใช่เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
แล้วเลยแต่ว่าห้องน้ำใส่คอแล้วครับมีจะโคกพี่ยังครับมีให้เบิดครบครับ แม่ทำมื้อนี้หน้างานมาพร้อมผมนึกว่าเทพื้นแล้วแล้วอย่าต่อมามีหม่องเก็บนะครับ
กิจกรรมการบริจาค จบไปแล้วครับ ตอนนี้ กำลังรวมตัวกัน ที่จะไป กังหันลมครับ กังหันลมนิคมคำสร้อยครับ
สรุปเขาจะไป
กังหันลมปะ
มึงไปอยู่ใช่ไหม
ไปก็ได้ ไม่เคยไปเหมือนกัน
ไปหลายครั้งมาแล้ว
เราต้องใส่ไซเลนเซอร์เดี๋ยวเจอด่าน
ไม่ไปกันเป็นกลุ่มนี้กูไม่กลัว
ไปกันกลุ่มเขาก็เก็บเป็นกลุ่มนะเนี่ยพี่เขาบอกเนี่ย
เฮ้ยท้องกูจะโดนไหม
ไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอกถ้าไม่มีด่าน
ไม่ได้แดกผมหรอก
รถนี่นะ
ขาด
กูชอบมัน
นี่มัน48 หรือเปล่า
แล้ว 48เหรอ
น่าจะ48นะ ไม่รู้เหมือนกัน
ทางจะ
แม่งน้ำมันกูจะหมดแล้วเลย9 โล ดูน้ำมันดิ เกือบตาย
แม่งเกือบไม่ถึง วายยิบหาย โอ้โห
เต็มถังเท่าไหร่300โอ้320
เต็มบ่
95เต็มถังครับ
โอ้มันมาได้เนอะ รุ่นยังไงเนี่ย
พักตั้นครับ
สายหมอบอย่างเดียวที่นี่เนาะ
ร่วงหมอก 317
แต่นี่มันแค่14เองถังเนี้ย
อันนั้นมันกี่16
17
7
2 hours later.
280ครับ